สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องห้ามดสุภสุคนค่ะ วันนี้พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะจ้ะ กินนอกบ้าน กินร้อนปะทะหนาวค่ะ สวนหลังบ้านเฮาค่ะ วันนี้มีหิมะตกปล่อยๆ อุณหภูมิอยู่ที่สี่องศาจ้ะ แม่นบ่ล่ะ ลบสี่องศาค่ะ <laughs> มาจ้ะมาก๋วยเตี๋ยวก็ใจ นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวตีก๋วยเตี๋ยวทรงเครื่องค่ะ เบิ่งดู โอ้ย ยังไงหลังบ่เนาะบัดนี้เนาะ นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยว เน้นๆจ้ะ เส้นหมี่เนาะค่ะ ไม่ใช่เส้นหมี่ เส้นอิหยังเกาะ เส้นเหลืองๆน่ะจ้ะ เส้นหมี่เหลืองเนาะ ไก่ตุ๋นค่ะ ไก่ตุ๋นแล้วก็มีลูกชิ้น นี่ค่ะ แครอทมาเป็นหัวค่ะ ผักเข้ากับจะมี เอ่อ นี่ค่ะ บรอกโคลี ผักสลัด กะปิกับพริกนะคะ เพิ่นว่ากินเข้ากันมันจะแซ่บเพิ่นว่า พี่น้องเอ้ย สิหงายหลังบ่น้อ นอๆๆๆ <laughs> เดี๋ยวพาพี่น้องมาเอาบรรยากาศ ได้ใส่เห็ดดำไปนำเด้อค่ะ เห็ดดำ คนก่อนพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตคนก่อนค่ะ ปรุงเรียบร้อย อืม โอ้ละนอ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 พี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บคักแท้บัดนี้ โอ้ แมวกับพ่อแมว จะเสียงดังเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดบ้านเนาะค่ะ คนไอ้เพิ่นบ้านเพิ่นสร้างบ้านค่ะ ป๊าดหลายคักพี่น้อง มีถั่วงอกด้วยนะคะ ถั่วงอกกระป๋องจ้ะ แซ่บซิมเบิ่งก่อน โอ้ย จะมาเอาบรรยากาศคือได้เสียงอีหยังแท้เนาะบัดนี้เนาะว้ายแซ่บแซ่บนัวพี่น้องจะได้กินดีบ่คะมาเด้อจ้ะมาเด้อสุผู้สุคนกินนำกันกับตีค่ะพาพี่น้องมาเอาบรรยากาศเนาะนอกบ้านค่ะมึงดูพูดได้อืมอืมเดี๋ยวจะบอกว่าฟินมากพี่น้องเอ้ยกินร้อนๆกับอากาศเย็นๆจังซี้สุดยอด เดี๋ยวพ่อใหญ่มาติจะให้พ่อใหญ่พาไปกินหมูกระทะในหิมะเนาะค่ะอือคือแม่บ่เอิ้นนะอืมแครอทกับใส่เป็นหัวด้วยค่ะวันนี้อากาศบ่เย็นปานใดก็เลยพาพี่น้องมานั่งกินได้เนาะค่ะรอก่อนลูกอืมเดี๋ยวเอ้ยอืมเนื้อเปื่อยๆฟินสุดๆจ้ะอืมกินแล้วพาพี่น้องเล่นสไลเดอร์ก่อนนะอืมเอาปีกออกแข็งพี่น้องเอ้ยบัดนี้นี่ อืม ลูกชิ้น ลูกชิ้นปลาจ้ะ ตุ๋นไว้ตั้งเมื่อวานเลยจ้ะ เอิ้นน้าไปแล้ว เอิ้นน้าไปเล่นเหรอคะ นึกว่าทาอยู่หลังบ้านหลัง ข้างหลังตี บรรยากาศ หุบเขาหลังบ้านค่ะ ตัวนั้นก็เป็นป่านะคะ ส่วนแปลงนี้ก็จะเป็นแปลงผักเก่าค่ะ โอ๊ย ลืมถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ มาฮอดก็ซดเอาโลด นี่เสียงนกบ่พี่น้อง อืม สุดยอดเนาะจ้ะ <laughs> ได้ทุกเสียงเลยมื้อนี้ เสียงเลื่อยก็ได้ เสียงนกก็ได้ อืม อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง บ่หมด ซ้ำบักใหญ่จ้ะ อืม ตอนนี้มันปั่นบ่ได้เลยค่ะ มัน มันอันนั้น มันเย็นนะคะ มันเป็นน้ำแข็งเนาะ เย็นเย็น มันบ่นุ่มคือตอน ตอนมันตกใหม่ๆ อืม เป็นปุยๆจั่งซี้ พี่น้องเห็นนำติบ่ นี่ค่ะ โอ้ เย็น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  พ่อใหญ่มาพาพี่น้องไปตกปลาบนหิมะ แต่ว่าภายในอาทิตย์นี้น้องสาวพ่อใหญ่จะชวนไปเล่น พาน้อยไปเล่นสกีอยู่ค่ะ สกีน้ำแข็งเนาะ เพิ่นอยากไปกันค่ะจะพี่น้องคลิปนี้ก็พาพี่น้องมากินแล้วพามาชมบรรยากาศนอกบ้านเนาะค่ะเนาะ เอ่อเอาความหนาวเย็น นำกันค่ะ กินฮ้อนๆกินกับบรรยากาศเย็นๆแบบนี้เข้ากันดีค่ะ ค่ะคลิปนี้ตีขอตัวลาพี่น้องเข้าไปก่อนนะคะนอกพรคลิปหน้านะคะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจตีด้วยจ้าคลิปนี้ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ่ตายเสย ผักบรอกโคลีบ่ตายเสยค่ะ กลับมาแล้ว กลับมาแล้วค่ะ นั่งไปเล่นมา กลับมาแล้วคุณนะ ไปนั่งได้บัดนี้ ไปนั่งได้บัดนี้